ใต้โต๊ะอ่ะ
สวัสดีชาวแคส Classic Action ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับฟิวเทวนครนะครับ อันนี้ก็แล้วก็อยู่กับ peed pegasus นะครับ วันนี้
มาอัดเหี้ยตอนเนี่ยสัตว์
วันนี้เขาจะอัดเกมสตรีอะไรก็ไม่รู้นะครับ เราก็มาอัดเกมนี้กันนะครับ
แก๊งสตาร์เวกัสเว้ยเข้าใจเปล่า
เออ เกมกากครับ
เราจะมาเดิมพันนะครับโป๊กเกอร์ครับมาครับ เออเยี่ยตำรวจมาสอนคนเล่นคาสิโนได้ไงเออบ้าไปแล้ว ก็จะมาเปิดไพ่อะเดิมพันสุดๆไปเลย
อ่ะคุณบนละ มาครับเราเราจะไปซ่อมปืนนะครับ
นี่อะไรอ่ะลงทุนเหี้ยอะไรเนี่ย
ตอนนี้พีทเปซัสเขาอัดเกม จี ที เอ อะไรนะครับ เวกัสนะครับ โอ้โห เกม
แก๊งสตาร์เวกัส
นะครับ เกมค่อนข้างจะหนุกนะครับ ก็ลองหาโหลดกันได้นะครับ
ไม่ทราบ
ทาง Play Store ครับ
ไม่แซ่บแว่เอ้ยไม่แซ่บแว่เอ้ยไม่ทราบว่าทำไมคุณถึงซ้อนคลิปครับผม
เพื่อความมันนะครับ
ไม่มีเหี้ยทำ
นะครับ เราก็ไปเล่นใช้สไนนะครับ ไปเลยครับ
เฮ้ยได้ตังค์เว้ยได้ตังค์เว้ยอ๋อมาจะเล่นนะ
อ้าว
จบ
เลิกใหม่ครับ
ลงทุนไปเยอะนะครับ
นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงคุณพีทเปกัสซัสเลยนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตเอาจากก่อนนะครับคือไม่ไหวอะไอ้เหี้ยจริงคนที่นี่แม่งเรียบร้อยว่ะไม่มีใครผิดกฎหมายเลยเนาะเอ้ยเล่นไปลูกเล่นไปไปแล้วนะครับดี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 
คนกาก ไม่รู้นะครับว่าได้ยินเสียงคุณพีทหรือเปล่าครับ
พี่เบิร์ด
นี่สวัสดี พีทเปกัสซัสนะครับ ที่เคยเล่นเกมนี้กากๆอ่ะ
ไก่เหี้ยอะไรล่ะ
ใช้คำสุภาพหน่อยครับ
กูบอกอย่าพูดเรื่องส่วนตัวไอ้สัตว์
นะ อ้าว ส่วนตัวตัวไงวะ
เดี๋ยวไม่ไหวแล้วครับผมขออนุญาตเปลี่ยนชุดนะครับจะเปลี่ยนเป็นผู้ร้ายบ้างไอ้สัตว์
เยสเคครับโอ้
เป็นคนดีมันไม่ได้ต้องเป็นคนชั่ว
ครับ อยู่กับ ฮอตพีท นะครับ ฮอตพีท ในติดตามวิดีโอเขาได้นะครับ วิดีโอชื่อว่า peed pegasus นะครับ
เหี้ยอะไรวะกูเล่นเกมอื่นเว้ยเข้าใจเปล่า
อะไรพูดถึงเกมนี้ อย่าเอาเกมอื่นมาปนดิ ดีอะ
อ้าวไอ้สัตว์กูอัดคลิปนี้กูก็ต้องพูดเกมนี้ดิไอ้ชิบหายบ้า
เยส เออเออเออ กูเล่นต่อนะครับวันนี้ ก็โดนยิงไปแล้วนะครับ โอ้โห
ก็เราก็จะมาเปลี่ยนชุดกันนะครับเป็นเมื่อกี้เป็นชุดตำรวจใช่ไหมเป็นตีแมวนะคือโจรนะครับเป็นพวกวิ่งไว
กระจอกนะครับ เอาระเบิดไปแดกครับ เราจะมาเล่นสไนเฮ้ย บนป่ะครับ ดูซ้ายขวาให้ดีครับ ตาต้องไวใจต้องนิ่งครับ ตาต้องไวใจต้องนิ่ง
ตอนมาเห็นไอ้นี่ป่ะ
นะครับ
ตอนที่สี่อะบอลโลกอะ
อยากยิงกับพี่เปกัสซัสจุงเบยนะครับ
เอาชุดตีแมวเซ็ตไว้ก่อนนะแบบเป็น แล้วมีรถรถรถเหี้ยอะไรอะเล่น
เออครับ เดี๋ยวจ จบเกมนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกม เอ ยู Mobile Thailand นะครับ
รอด้วยครับผม
นะครับ คุณพีทหรือคุณพีทจะเล่นนะครับ โอ้
เล่นครับ
ผมก็
ชาขับเล่นครับ
เดี๋ยววันนี้ เอ้ย เติมพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ โอเค
เออเหี้ยอะไรอย่างงี้ครับกูใจร้อนครับผม
คาวินเนอร์นะครับ โอเคนะครับ
เออวินเนอร์มันซ้ำว่ะเพื่อน
ไม่ซ้ำครับ มีคนเดียวในประเทศไทยครับ
เอกซัสมากดีกว่าปะ
คุณก็สร้างขับเลยครับ
เออโปรโมทครับโปรโมท
โปรโมทกากากันนะ เนี่ย คุณมายิง มายิงกับผมได้นะครับ
เกมนี้ไม่ได้โหลดเลยอะ
เหรอครับ คุณลงคลิปอะไรก็ไม่รู้นะครับ คนดู เก้าพัน นะครับ
เฮ้ยพูดถึงใครวะ
อ้าว ก็คุณเปกา peed pegasus เนี่ยครับ
เอ้าแล้วมามาดูอะไรคลิปกูอะเฮ้ย <laughs> ผิดเรื่องแล้วผิดเรื่องแล้ว
เอ้า นะครับ โปรโมทไอ้
ไปทำอะไรให้ให้มันดูเยอะวะ
ก็ ราชาโจรสลัดนะครับ โด ได้โดโดฟามิงโก้ครับ
อ๋อ
โดฟามิงโก้
เออ
คนดู
แต่ทั้งโคตร
คนดู เก้าพัน นะครับ โอ้โห สุดยอดขนาด ขนาดของผมยังแค่ สองพัน นะครับ
ตอนแรกมึงต้องบ้าก่อนเว้ย
ถึงจะเล่นได้นะครับ หรือว่ากากนะครับ ผมไม่รู้
ถึงอาจจะกากแต่คนดู ก็ประมาณนั้นนะครับ
ซูมปุ้งยิงครับ เก็บครับ โอ้โห บุกมาทาน
เจตนาเดี๋ยวเจตนาประชาชนกูอะ ตันเลยกูเหี้ย
คลิปนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
คลิปนี้เราก็มาพูดอะไรเล่นๆนะครับ เล่นหนุกๆไป มันดึก
ก็จะมาสอนเหินอากาศกันนะครับ
ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปเล่น เอ ยู Mobile นะครับ ผมเล่นหลายๆเกมมารวมกัน
หน้าเหี้ยเลยยาวๆเว้ยแปดชั่วโมง
ไม่ยาวครับ เราครับ ผม
แฟนเขาขอมาแต่
ผมอัด ผมอัดคลิปสั้นๆเนี่ยครับ
มาคุมโน
มีคนบอกให้ผมอัดคลิปสั้นๆนะ คลิปยาวเขาบอกว่ามันยาวเกินนะครับ ผมก็งงนะครับ คลิปยาวมันผิดด้วยเหรอครับ นะครับ ก็ คอม
จะลองทำคลิป สี่ชั่วโมง
ฮะ
ยังนั่งเล่นไปได้ไง
กูจะใช้เน็ต
เฮ้ยมึงวิ่งเลย รู้สึกว่าผมจะใส่ skill เยอะเกินไปนะครับ
สรุปว่า
skill เกินอ่ะ
ใช่เหรอ
ตีนแมวไงเงี้ยมึงต้องเข้าใจเว้ย
เกมอะไรวะ
แม่ที่ต้องกว้างมาให้มาเอาอะไรเนี่ย โอ้ย
นะครับ
โอ้ยมันเลย
ใครที่เล่น จี ที เอ อะไรเวกัสนะครับ ก็ไปท้าคุณ peed pegasus ได้นะครับ
มันเล่นกันได้ด้วยเหรอวะ
ไม่รู้ครับ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวจะมี ไม่รู้คุณไม่ยากคน
ดีคุณเท่งครับคุณเท่งอะไรอะฉายา เท่งไม่รู้ครับเท่งไร้ฉายาครับ คุณเท่งไร้ฉาย
เท่งซากุระ
นี้เยส เท่งสัก
ลูกศิษย์โอซากุระนี่หว่า อย่าให้เจอไอ้สัตว์จริง อะไรวะเปล่า
เยส
มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะขอเบอร์ล้อเล่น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 
นะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นออดิชั่นนะแม่งมีสาวเยอะแยะครับ
เหี้ยแล้วตกลงจะเล่นเกมอะไรก่อนไอ้สัตว์
กูอ้าวจบเกมนี้ไง นะครับ
วันทูสี่เราจะยิงลงฟ้าหนึ่งสองสาม Baby girl baby girl baby girl
ไม่รู้
การลบนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะตายหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าตอนอาจจะได้ยินเสียง peed pegasus ป่ะครับเพราะผมใส่หูฟังนะ
ครับไม่งั้นเครื่องมึงกาก
ใส่หูฟังนะ
เพราะเครื่องกูได้ยิน
เนี่ย เปิดลำโพงว่ะ
ว่าที่คุยกับแฟนกูยังไม่ได้ยิน
อ้าวอันนี้ใส่หูฟังอะ
จริง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคนเล่นไมน์คราฟต์เลย
ก็รั่วว่ะไอ้กากเล่นเกมไหมครับ
เออเหี้ยแม่งปัญญาอ่อนสร้างโลกห้อง
เออ เอ้ยอ๋อจบแล้วนี่ว่ะกู
กูเป็นโจรเว้ยกูจะไปปล้นธนาคารเดี๋ยวแป๊บนึง จะกินกูเลยแป๊บนึง เดี๋ยวเอารถ โอ้โหรถนี้แม่งเก่าอ่ะ
นะครับเราก็มาเทส
โจรแม่งต้องนั่งรถหรูๆเฮ้ยไม่ได้ต้องนั่งรถเก่า
เล่นช่วงดึกๆนะครับเราลองไปเล่นแคนกันเอ้ย
มึงใจเย็นเว้ยฟิวมึงใจเย็นอย่าเพิ่งเล่นนะเว้ย
เออเออ
เดี๋ยวขออนุญาตแคสให้ท่านผู้ชมดูก่อน
นะ คุณอะไรวะเนี่ย
เอาเป็น
อ๋อ นี่ครับ เราจะเชิญคนใน
ดักท็อป
ทีมมานะครับ
รถเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แสดง นะครับ
เราก็เรียกมาแล้วครับรถคันนี้
ไม่มาแล้วก็ปวไปประเดิมนะครับ
เปิดประตูไปแล้วก็สตาร์ทนะครับแต่เราไม่รู้นะครับว่าธนาคารอยู่ไหนแต่เรา
คลิปหน้าเราก็จะมาเจอกันที่เกม เอ ยู Mobile Thailand นะครับ
โอ้ยเหี้ยมันคนของเก่านี่หว่า
แล้วผมก็เพิ่งสมัครนะครับแม่งเกิดมาตายนะครับกูละงง
ไอ้เวนเอ้ย
นะครับ
จะไปปล้นบนบกหรือปล้นในน้ำกันวะเนี่ยเอาชิบหายล่วงแล้ว เอาเฮ้ยเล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 ย เออเออเราไม่ได้เล่นเรือเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดักปล้นเรือในน้ำแม่งเลยเนาะ ร้อนเหี้ยเลยวะ เฮ้ยชีวิตเอ้ย สัตว์คนกูเหี้ยสตันเลยอ่ะสตันเครื่องดับเลย เครื่องค้างกันเลยทีเดียว
เป็นไรวะคัง
ก็วันนี้ก็ยาวๆกันแล้วจะได้ สี่นะ สงสารเด็กที่เกิด ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนแม่ง ไม่ไหวว่ะโดนแม่งไม่ไหว
ต้องชอบเป็น เป็นคน เยส นะครับ เยสนะครับ เยส มันเป็นคำ
กูโดนที่ชนแม่งลุกไม่ขึ้นเลย
มันเป็นคำที่บาดใจ
เฮ้ยฟิวฟิว
ฮะ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้ จี ที เอแม่งไม่ได้เลย
เออก็กินยาดิ
เหี้ยแม่งเป็นไข้
จี ที เอ กินยาดิ มันหิว
ไม่ไหวเหี้ย
เป็นไร ใคร
เริ่มไม่ได้
ขาดเธอไม่ได้เย้ ใคร
เราจะมา
ใครเธอไม่ด่านะครับ ใครเธอไม่ด่าก็ขาดเธอไม่ได้นะครับ
คลิปนี้ครับยาวๆครับความรักมาหมดครับ
มีคือมุกนะครับ ไม่มุกถ้าเกิดถ้าเกิดเล่นมุกเบื่อก็เล่นวุ้นบ้างครับ เยส
มันเลิก
เยส
เล่นจนมันเลิกกันกูเลย
เยส เยส เยสนะครับแล้ว
ซิ่งกันเนาะโอ้ยมึงแรงเลยเนาะ ไม่อยากกระโปเลยว่ะ
ฮะ
โปรหรือเปล่าวะเนี่ย
ขออนุญาตนะครับ I love you เนี่ย
อะไรครับคุณเล่นอะไรครับ รักกัน รักเธอครับผม
ดู
เฮ้ยฟิวฟิว
ฮะ
เด้ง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  หยิบไข่ไหมสองใบนี่จะมาเจียวไข่ เขาบอกคนใดที่ได้เจียวคนเดียวที่ได้ใจนะจ๊ะ
ฟีดฟีดดีที่หูเว้ย ดีที่หู
เฮ้ย ไม่ได้ครับคลิปนี้ไม่ได้ครับ
อ่ะอันนี้พูดคำคมครับ อันอันนี้
น้องน้อง นั่งนานๆเดี๋ยววางหิวนะ หิวอะไรวะ หิวเป็นตะกี้
ที่เป็น <laughs> ตลก มุกเสียวๆครับ ที่คุณ
แต่เสียวหีเลย เอาไปเอาไปแล้วเสียวหูเออ
เออนะครับอาจจะมีค
จะพาไปปล้นไปปล้นนี่ครับ
อาจจะมีค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาจจะมีคำหยาบเยอะๆนะครับก็ต้องขออภัยเป็นอย่างต่ำนะครับ
มึงตั้งคลิปไปเลยสิบแปดบวก เฮ้ยอะไรวะ สิบหกบวกแล้วนะ
เอ้ยเก้าสิบเก้าบวกแล้วกัน นะครับ
เก้าบวก
เออ
บวกดีกว่าเนี่ย สมัครกันได้
เย็ดเป็ดนะครับเราก็ยิงไปแล้วครับ
เฮ้ย ไก่ไม่ได้เหรอ
เย็ดเป็ดครับ เย็ดเป็ดไม่ได้เย็ดเป็ดครับโอเคครับตายนะครับเย็ด
เฮ้ยท่านมียิงกันด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่ครับตอนนี้ผมเล่นเกม Classic Action อยู่นะครับ บอก
ซี่แอคชั่นไอ้สัตว์ออกเสียงให้ออก
นะครับเราก็ไม่ต้องกระเสียงไม่ต้องกระแดะนะครับ ธรรมดาครับ
เด็กเรียนต่ำ หาย พูดชื่อแม่งยังพูดไม่ถูกหายเลยวันนี้จะพาไปปล้นธนาคารไอ้ธนาคารไม่มีครับอันนี้
อันนี้มันเป็น
เดี๋ยวจะพาไปปล้น
อันนี้มันเป็นเรียกลิขสิทธิ์เฉพาะตนนะ
เราจะไปปล้นไอ้นี่
ปล้นความรัก
ทหารครับ
ปล้นความรักครับ
หมามาดิเพื่อน จะไปปล้นจิ๊บนะในในโรงครัวนะครับ
คุณไม่ต้องปล้นหรอกครับคุณโปรอะ
โอ้ยเหี้ยอะไรกูไม่เคยโปเว้ย
เยสนะครับไม่โปรแน่นอนอุ้ย ดูลูกซองเสยครับ
เฮ้ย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 กลัวเขาข้างหลังครับ เดี๋ยวเราจะไม่กลัวครับพวกพอเหอะมาเหอะครับจริง
คลิปนี้
สุดครับครับ
คลิปนี้เดี๋ยวก็จะจบกันแค่เทสนี้นะครับเดี๋ยวอีกเทสหนึ่งเดี๋ยวเจอกันนะครับเกม เอ ยู Mobile Thailand นะครับ เอ ยู Mobile
ขอฝากขอขอขอฝากช่อง Channel
อะไรยัง
pegasus ด้วยนะครับตอนนี้กำลังดังครับผม
เหลืออีกสองตาครับอย่าเพิ่งมาฝากตอนนี้นะครับเยส
เอามึงจะจบคลิปกูก็ต้อง
ค่อย
ท้ายอ่ะเข้าใจเปล่า
ทุยค่ะอีกสองตายังไม่จบเลย เยส
ยี่รถไถ โอ้โหไอ้สัตว์เอาสิแม่งบ้านวิ่งมาเลยอ่ะ เขาบอกว่าไม่กลัวไง
ระดับโปรเคยกลัวที่ไหนล่ะครับนี่ครับพีทคุณพีทเขาเป็นคน
เรียกว่าการแจ้งเว้ยจริง
คุณพีทเขาทำ คุณพีทเขาแฮกเพชรเป็นนะครับ
ทางที่ เฮ้ยอย่าไปบอกเขาดิเหี้ย
นะครับ
ไม่ได้ตาม
แต่ตอนนี้แฮกไม่ได้นะครับแม่งทำ
เด็กเหี้ย
ทำไม่เป็นนะครับ
จะชมกูหรือมันจะทำอะไร
<coughs> อะไรอะ นะ
ไม่เป็นไรครับถ้าใครที่ไม่มีของนะแอดผมมาได้เดี๋ยวผมจะส่งของให้ครับ
นะครับ
เอส่งของได้นะครับ
รวยครับคุณพี่รวยครับ
แต่กูแต่ดีอยู่แล้วเว้ย
ดีแม่งไปแฮก
เกมอื่นขอร้องครับขอร้องเฮ้ยมึงตามทำไมวะ ยิง
คุณ
ตายแล้วตายแล้วนะ
เฮ้ย
ตายแล้วเป็นไงหาขี้เมื่อไหร่สัตว์เจง
วิ่งทั่ว
เดี๋ยววิ่งไปเลย
เยส วาง
เราเรามีห้าดาวใช่ไหมเดี๋ยวจะพาหนีครับ
วางระเบิดเรียบร้อยครับ
มีหนีไม่ยากอย่างนี้
ก็ไม่ง่ายใช่ปะ
ถูกดาวครับ
หนีไม่
มันเหนื่อยอย่างกับเดอะแฟลช
นะ นะครับอีกตาหนึ่งเดี๋ยวเราจะไป รีวิวอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามผมมาด้วยนะครับเผื่อมีอะไรดี จะมาบอกนะครับ
ยาวๆนี้กูไม่ยอมไม่หยุด
นะครับผมหยุดนะครับรู้ว่ามันมันคนละเกมนะครับผมเลยหยุดนะครับ
เราเราต้องดูยังไงว่าถึงจะทำให้ดาวมันลดครับเห็นตรงแผนที่ไหมครับมันจะมีคำว่าสีแดงวับๆอยู่ครับก็ ให้ให้ขี่รถหรือขี่อะไรหลบไปเลยมึงหลบอย่างไวอ่ะ
เอ้ยเอ้า เยสแม่งเพิ่งเกิดนะครับแม่งกดสตรีม <laughs> นะครับ ก็มี ก็มีคำหยาบนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เมื่อกี้มึงเล่นกับกู
บอกว่าคลิปนี้
เวลเวลเวล
ฮะ
เวลเวล ทำไมขามึงเรียวจังวะ แต่กูไม่ชอบเลย ทำไมวะ ก็เดี๋ยวเธอข้างรัก
อะไรมุกแป๊กวะ เยส
มึงไปมึงมึงมึงกดไม่เป็นไง มันนอกว่ะ เอาไป
มึงอะทำไม่เป็น มุก คุณคุณพีทเปกากากใช่ป่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ว่า
เร็วนิ้วชี้จะได้ป่ะ
ได้
แล้วนิ้วโป้งอ่ะ
ฮะ
นิ้วโป้งจะได้
ได้
แล้วก็แปลว่าจีบได้ดิ จีบได้ป่ะ
ฮะ
แต่ก่อนไม่จีบมึงลองมุกเฉย
พี่ถ้าเกิดกูนับหนึ่งสห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เยสไอสัตว์กูจะพูด
เออไว้หาเว้ย คะแนนได้สูงมากอันนี้มันต่อได้สูง แต่คลิปนี้ยี่สิบวิแล้วเว้ยเอ้ยยี่สิบวิแล้ว
ของผมสิบหก
ยาวกับเองนะครับ
ของ ของผมสิบหกนาทีครับกับฟิวเทวนคร
แน่จะลงตอนเช้านะครับ
คลิปนี้ผมลงคืนนี้ครับแล้วก็ไปรีวิว เอ ยู Mobile ต่อนะครับ
ไอ้สัตว์กูลงทุนแค่นี้มันไป
เดี๋ยวผมว่าหมั่นไส้ลงคืนวินี้เลยครับ
เออกูไปเต้นด้วย
เยสนะครับเดี๋ยวคุณพี่เขาเปก
นะเว้ยกูอัดนะเว้ย
ครับกลัวมันแหลกใช่ปะเดี๋ยวผมอัดเองครับ
ครับผมขอบคุณครับ เฮ้ยนี่บ้านกูเหรอวะเนี่ย
นะครับ
นี่บ้านหรือวังวะ
แค่
ขอเข้าหน่อย
แค่ตัวเดียวยังยิงไม่ตายเลยครับโอ้โหไม่เยสนะ
เขียนว่า
นะครับ
ท็อปเหรอ
ดีเหอะ เยสเป็ดนะครับ
ไม่รู้เดี๋ยวผมจะโทร
พีท ถ้าเกิดผมมีปืนอยู่สองอันแล้วผมให้คุณอันหนึ่งอ่ะ เออกูงงว่ะ งงกับคำถามกูแป๊บ เยส
เล่นอะไรนะเว้ย
<laughs> กูลืม
ปรึกษาพวกกูบ้าง เข้าใจว่ะคนเดียวอ่ะ
<laughs> กูเล่นเองเว้ย
ก็ได้นะจ๊ะ
เยส
รับคำปรึกษาครับผม
นะครับ
ทำไมขายหน้าเขาอีกดิ
เยสแล้ว
ชอบเลยเวทีเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะจบนะครับอีกตางไม่เล่นโคตรนานนะครับเล่นสองรอบ
เรื่อยมา คลิปนี้มึงต้องลงนะเว้ยจริง
ลงเทวนครไม่เคยไม่ลงนะครับมีอัดแล้วอัดลงนะครับ ก็อัดแล้วแล้วก็ลงไง ไม่เคยอัดแล้วไม่ลงครับ เข้าใจที่พูดไหม เยสไม่ไม่ได้คือมุกอ่ะมันคือความจริงเข้าใจ งงเยส นะครับเยสเยสบ่อยระวังท้องนะครับเยส
พูดดังปะ พูดดังปะ ขออนุญาตนะครับ ฟิวมึงเชื่อว่ากูเปิดลำโพงหมู่บ้าน
ไม่เชื่อครับ
เอาลำโพงเมนกันนะเฮ้ยมาต่อยผมไหมเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่นะ พี่ก็ใจเย็นนะพี่นะ ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย ตัวเดียวหา
ก็
ตัวเดียวหาต้องนานไม่เจอครับ เยสนะครับ คุณไปหลบส่วนไหนของประเทศไทยครับ เราจะหา เราจะหาคุณทุกซอกทุกมุมนะครับ
เลือดเต็มเหรอ
ผมเต็มครับ
เว้ย ยิงเดี๋ยวก็ตายอ่ะยิงที่คุณเล่น
เฮ้ย
ชอบชอบชอบ
เยส โอ้โห มาหลบทำไมตรงนี้นะครับ
นะครับได้แค่
เอ๊ะ
แบบ
เออ พวกกากอย่างนั้นไม่ต้องหรอกนะครับ
ฟิว
ครับ
มีใครอยากสแปมเฟซนะครับบอกได้นะครับคนที่จะสแปมเฉพาะคนที่เล่นเด็กนะครับ
นะครับ
สแปม
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปรีวิวเกม เอ ยู Mobile ต่อนะครับ
ก็ไปเหมือนกันครับขออภัยท่านไว้ณที่นี้ด้วยหากแล้วไม่ชอบใจไม่ชอบใจก็ขออภัยนะครับหากดูแล้ว
คลิป เออ
ชอบใจถูกได้ถูกใจเยอะล่างอย่าลืมกดไลค์ไอจีpegasusด้วยนะครับ
ครับ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบบ้างนะครับ โอเค ก็อย่า อย่าลืมกดตามฟิวเทวนครนะครับ เช่นเดิมนะครับ ไม่หายไปไหนกันมากนะครับ โอเค
สัตว์เก่ง
โอเคครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อย่าลืมกด อย่าลืมกินน้ำก่อนนอนด้วยครับ อย่าลืมห่มผ้าด้วยนะครับ โอเคครับ เป็นห่วงนะครับ เลยบอกนะครับ โอเคนะครับ